คุณภาพดีปูนเต็มคิว สองก็คือการบริการเรื่องเวลา เวลาก็ถือว่าแน่นอน
ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องเกี่ยวกับว่าส่วนผสมถูกต้องไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยเขาจะมีทีมงานที่อยู่ทางกรุงเทพคอย control เรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะว่าส่วนผสมจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ฉะนั้นโอเค
บริการค่อนข้างเป็นกันเอง เวลาสั่งก็รวดเร็วทันใจ สั่งเช้าก็มาเช้า สั่งเย็นให้อยู่ค่ำก็อยู่ด้วยกัน
นโยบายของบริษัทเราผมถือว่าคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญ ผมเน้นย้ำกับทีมงานเสมอครับเรื่องคุณภาพ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจเชื่อมั่นในตัวสินค้าและบริการจากเรา สมดังสโลแกนของ ซีแพค ที่ว่าปูนเข้มเต็มคิว ผมบอกว่าเฮ้ยผมไม่ลดคำว่าคุณภาพนะ คุณภาพก็คือคุณภาพ พอขายไปแล้วอ่ะเราต้องมีความภูมิใจภาคภูมิใจว่าเขาได้ใช้ของดี เขาได้เอาของดีๆไปใช้